ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับนักเรียนได้พักเดินครู่หนึ่งนะครับเราไปแถวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามในช่วงหน้านะครับก็ขอให้
ที่ถามทีมงานของเองว่าน้องป สองน้องปหนึ่งแล้วก็ปสี่ปห้าไม่ได้อยู่ร่วมนะครับ การปรับเปลี่ยน นะครับมารวมกันที่ข้างล่างนะครับ เราถามว่าทำได้ที่ไหนก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่า นะครับที่พวกเรา ได้ ช่วยกันนะครับ ที่ก็ได้ช่วย ผมก็ขอบคุณทีมงานของฝ่ายเลขทุกท่านนะครับ ซึ่ง ว่าอาจจะออกมาไม่สวยแต่ภาพนะครับที่สวยงาม ตอนนี้เรา มา ก็ถือว่า
开在春风里。
在哪里？
梦里梦里见过
แม้เราจะฟังไม่ออกก็จังหวะก็ได้กันแล้วกัน
你，甜蜜笑得过你，在哪里见过你？你的笑容这样熟。
ใจไม่อยากจากไม่อยากพรากจากกันไปแห่งไหน อยากอยู่กันอย่างนี้นานร่ำไปอยู่ข้างใจให้นานนิจนิรันดร์ ถึงเรื่องนี้มันจะเป็นไปได้ยากแต่ก่อนจากกันขอให้เธอสุขสันต์มีความสุขในทุกเมื่อของทุกวันก่อนจากกันมีบางอย่างจะสัญญาถึงตอนนี้ขอให้เธอได้รู้ไว้ นานเพียงไหนใจฉันจะฝันหาถึงเรื่องราวความทรงจำที่ผ่านมาให้รู้ว่าทุกๆรายยังรักเธอรักนักเรียนทุกคนครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขมากๆนะครับเพราะว่านักเรียนจบไปนักเรียนต้องไปเจอชีวิตใหม่ม สาม ก็ต้องไปเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมปลายนะครับม หก ซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นบอกว่าม สาม และม หก มีของที่ระลึกนะครับที่จะมอบให้กับทางโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลก่อนที่จะจากนะครับประชาสัมพันธ์ถึงคุณครูที่ปรึกษานะครับม สาม และก็ม หก นะครับเนื่องจากว่าเราจัดเก้าอี้เอาไว้นะครับหลังจากที่นะครับได้กล่าวความรู้สึกเรียบร้อยแล้วนักเรียนนะครับ
Two, two, one.
อยู่ที่การสำโรงด้วยนะครับเดี๋ยวในช่วงบ่ายก็จะเป็นความสนุกสนานของนักเรียนอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับรู้สึกว่าวันนี้จะมีดนตรีด้วยนะครับ
จึงขอเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทนักเรียนค่ะ ขอบคุณมาก
นักเรียน ตลอดทั้งคณะกรรมการ กิจกรรมและแนว วาระสุดท้ายที่จะต้องจบการศึกษา ในชั้นประโยค เพื่อให้เกิดเกียรติยศ ศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจ โรงเรียน จึงเห็นชอบแล้วก็อนุมัติให้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
คุณครู ความห่วงใยของคุณครู มันก็แสดงออกในเรื่องของการ จำจี้จำ ประมาณ เขี่ยวเข็น ความรู้สึกเหล่านั้นอาจจะไปขัดกับความต้องการของนักเรียนทุกๆคน แต่มาถึงจุด เมื่อนักเรียนจบไปแล้ว ทำงานแล้ว ย้อนกลับ มองหันหลังกลับ
นี้ครับและปรากฏว่าผมสอบติดผมจึงเข้ามาเพื่อจะพิสูจน์คำที่พี่เขาได้กล่าวไว้ว่า คุณครูที่โรงเรียนแห่งนี้เขาสอนดีมาก หลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ทั้งหมดสามปีด้วยกัน ผมได้พบว่า คุณครูแห่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นมีการสอนที่ถือใช้ถือว่าได้ใช้ได้ดีมากครับสอนเนื้อหาดี ถึงแม้จะมีนอกตำราไปบ้าง การการที่ได้เข้าโรงเรียนแห่งนี้นั้น ผมนั้นไม่ได้ต้องการ ขออภัยครับโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้ต้องการให้เราที่ไม่ต้องการให้เราจะต้องเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีเสมอไปแต่เขาต้องการให้เรานั้นเป็นคนที่เข้ากับสังคมให้เป็นมากกว่าซึ่งจะเห็นได้จากการว่าเรานั้นมีกิจกรรมร่วมกันต่างๆเช่นทำกิจกรรม
ความรู้สึก
ชุมนุม
เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคน ค่ะ ไม่มีแล้วคนนั่งกินข้าวตรงหน้า ไม่มีแล้ววาจาอันสดใส ไม่มีแล้วคำปลอบโยนด้วยหัวใจ ไม่มีแล้วไม่มีใครไม่มีเธอ ไม่มีคนร่วมตากแดดร่วมตากฝน ไม่มีคนคอยเคียงข้างอยู่เสมอ ไม่มีคนทุกวันเห็นทุกวันเจอ ไม่มีเธอฉันจะสุขได้อย่างไร
ตั้งจิตอธิษฐาน
กำลังแรงใจถึงเพื่อนๆที่เป็นตัวแทนนะคะที่ได้มา กราบคุณครูที่ปรึกษาแทนพวกเรานะคะดิฉันนะคะก็ต้องขอเป็นตัวแทนที่จะกล่าวขอขมาคุณครูที่ปรึกษาและก็ท่านผู้บริหารนะคะทั้งท่านผู้อำนวยการและก็ท่านรองผู้อำนวยการพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ขอ ขอขมาคุณครูที่ปรึกษาคุณครูผู้สอน ท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายหากพวกเรา
ได้มอบให้กับเป็นของที่ระลึกให้กับโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี นะครับ
หก มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม มีอนาคตอันสดใสโดยทั่วหน้ากันสืบต่อไป ช้างสเสนัง สะพันธุงลินทางปริตานุภาโว สัทธา ลภ สิริสิหลาตะเก จันทริเค วิมาเน ทีเปรัตเถ ยัคขาเมนตลุวนะขะ เน เอหะวะโท มิเข เต ภูมาจยันโต เอวาสลาตลวิสเม ยะขา นะโมตัสสะ ภะ
ภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตรีปริญญาโท ปริญญาเอกยกตะเลิดเลย
ขวัญ มาเด้อขวัญเด้อ ทั้งขวัญคนไทยทั้งขวัญคนจีน
ขวัญผู้ใด
มานะขวัญนะ
ผู้นั้นจะเป็นขวัญสินไฟ
มา เลยขวัญเลย
ไว้น้ำไม่ห้วยมาเข้าสู่ปี เมื่อที่ ผู้ พร้อมพร้อม เอามาเอิ้นขวัญมา กันเยาวันไว้ใจหอ เอิ้นเอาขวัญมาโอ้ เอิ้นเอาขวัญ ฟ้าเพิ่นก็ที่สอบเอาเจ้าขึ้นมา เจ้าก็มาเทวดาเพิ่นที่ถูกเอาเจ้ามาแล้วเจ้าก็มาเอาความยอดแก้วพันนี้ขวัญเจ้าขึ้นมา มาเออขวัญเอ้ยมาอยู่เสาแก้วมาอยู่เทสนองเพียงมาอยู่เกียงไม่แก้วทำจะมาวันแล้วเจ้าโอสวัสดีมาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่หนังนี่เนื้อมาอยู่เอื้อ กิน มาอยู่ที่อย่างไรมาอยู่ใต้สถานทองมาอยู่
โอ้ รับขวัญลูกๆครับตอนที่เขาที่ไป ถือป้ายไปด้วยนะครับ นะครับถือ มาร์คเหลืองแดงหน่อยครับเครื่องเสียงครับ ขอความอนุเคราะห์เปิดเพลงเหลืองแดงให้หน่อยครับ ใครที่ยังไม่เจอคุณครูที่ปรึกษานะครับก็หาให้เจอ นะครับคุณครูที่ปรึกษาอยู่ที่ไหน หาให้เจอนะครับแล้วก็ ขอความอนุเคราะห์ท่าน
หลังจากที่ ผูกแขนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณครูที่ปรึกษาร่วมกันทำการหารางวัลนะครับแล้วก็นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วก็ปีที่ของปีที่แล้วให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยไม่ยอมไปจองที่นั่งของตัวเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะไม่มีที่นั่งนะลูก
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เล่นคนเดียวได้ครับ